สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ 25-31 สิงหาคมค่ะ เรื่องทั่วไปเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ คุณกำลังรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งอยู่ภายในใจนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณเตือน หรือคำแนะนำจากจิตใต้สำนึก ควรใช้เวลาสำรวจสิ่งที่อยู่ในใจ และเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณของคุณเองนะคะ ส่วนไพ่การเงินขึ้นสี่เหรียญ รายได้ช่วงนี้ค่อนข้างเงียบ แล้วก็มีความล่าช้าเรื่องการเงินด้วย คุณอาจจะต้องวางแผนการใช้จ่ายให้รัดกุม รวมถึงรัดเข็มขัดมากขึ้น เพื่อความปลอดภัยในอนาคตค่ะ การงานเป็นไพ่เดอะฟูลงานยังไม่ค่อยมั่นคงนะคะ อาจกำลังเริ่มต้นทดลองทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งยังมีความเสี่ยงสูงอยู่ คุณต้องรอบคอบให้มากกว่านี้ อย่าประมาทค่ะ ส่วนใครที่ทำงานประจำช่วงนี้อาจจะมีความขี้เกียจสูง ไม่ค่อยเอาจริงเอาจังกับงานมากนัก แต่ถ้าเป็นงานด้านบันเทิง หรือว่างานเกี่ยวข้องกับการเดินทาง ถือว่าไปได้ดีอยู่ค่ะ สุขภาพเป็นไพ่เมจิเชียนค่ะ แข็งแรงนะคะ หากกำลังป่วยอยู่ก็จะหายวันหายคืน ระวังพวกโรคภัยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจด้วยในช่วงนี้ค่ะ ความรักเป็นไพ่แปดไม้เท้า คนโสดจะมีคนเข้ามาอย่างรวดเร็วค่ะ คบและพัฒนาความสัมพันธ์ค่อนข้างเร็วแล้วก็ลึกซึ้ง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักถือว่าดี เติบโตและพัฒนามากขึ้น อาจได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ความสัมพันธ์มั่นคงและแน่นแฟ้นขึ้นค่ะ